สบายดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อมาพบกับเฮาคือเก่า
ถิ่มมันแหละบ่เป็นตะกิน
บ่าวอุ้ยบ้านศรีวิไลพี่น้องเปิดภาพมาก็เห็นร้าน
เอ้ย
ร้านค้าสาวแตงพี่น้องนี่อยู่บ้านโชคชัยเด้อพี่น้องทางแหวงหัวยาง ทางแหวงหัวยาง อยู่เฮือนแม่ใหญ่พี่น้องตอนนี้ นี่เด้แม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่กำลัง <laughs> เอามะม่วง ของฝากมาแต่กรุงเทพเลยพี่น้อง เนาะแม่ใหญ่ เสาเกตผากมาเนาะมาให้แม่ใหญ่กินนี่แหละนี่ มาแต่กรุงเทพได้มะม่วงนี่พี่น้องนี่ กินเน่าเลยนี่ <laughs> นี่นี่ ห้านชาวแตงนี่ เออคนขายน้ำปั่นนี่พี่น้องนี่
ถิ่มมันเลยได้นี่กินบ่ได้นะอืออืออือ
อะไร อะไร
ได้หมักม่วงเนาะ
ขายน้ำปั่น
อืม
ฮะ
สี่หน่วยพู
อ๋อ โอ้ยมันเป็นอย่างน่ะ มันบูดนะ
บูดและอันนี้ฮะนี่ กินบ่ได้ดอกมันเหลืองมันเลย
อ๋อ อันนี้ได้ใช่
จักตัวนี้
เพราะเขา ผากมาได้ สองมือนี่พี่น้อง มาแต่เมื่อคืนวานเป็นสามมือนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะฮ้อน ม่วงมาแต่ไทยพี่น้องของไทย ว่าเจ้าแตงกำลังขายน้ำอยู่พี่น้อง ว่าเราเคยนั่นแหละ มันเห็ดน้ำปั่น ชิโร่ชิโร่นมแต่เลี้ยงพี่น้อง ลูกค้าไปก็ได้ ยืนซ่องอยู่ แก้วละสิบห้าพันกีบพี่น้อง อยู่ทั้งแหวงว่าย่างนั่นแหละพี่น้อง นะทางไปซิโน ติดทางใหญ่นะพี่น้อง บ้านมันก็ได้
แม่ว่าบ่พลาดกะยาลูกเอ้ยว่ะ
ฮะ
นี่มันแตกมันแหละ
หวยมันเต็งกันตีของหลาย
อ่ะอะโกยบ่เป็น
อ่าอืม
บ่เป็นตะกินเนาะอุ้ยเอ้ย
อ่า
อ่ะ
ของมันหลาย
ถิ่มหมด
อื
อืม
ม
รถไปช่างข้าวเต็งเลยนี่
แม่นของมันหลายมันมีแต่ของเฮาของเขานำเนี่ย คือรถทัวร์มา บ่จองจักของไผของยา จักกระสอบไผกระสอบยา บ่เลยเปะปะนะพี่น้องโห ตัวเน่าก็เน่าตัวบ่เน่าก็บ่เน่าพี่น้องโห แม่ใหญ่เราเลือกออก อันนี้บ่ได้เลยบ่แม่ใหญ่สองสามหมากนี่ เน่าเลยบ่
จักแล้ว
อืม มะม่วงมาแต่ไทยพี่น้อง นี่เด้เพิ่นขายน้ำ นี่ลูกค้าเพิ่นก็ได้
แต่มี
สิบพัน สิบห้าพัน น้ำปั่น
เอาแก้วละสิบก็ได้บ่ใช่ชงกันตุกปัน
อืม แก้วละสิบแก้วละสิบห้าพัน แล้วแต่ผู้สิสั่งพี่น้อง
ชากับแอนอานมบ่จอง
ขายน้ำเนาะน้ำมันน้ำเมื่อละบ่มาแต่ไสน่ะอ๋อมาแต่หลักสามพี่น้องคนว่า <laughs> มาแต่หลักสามขนาดมาแต่หลักสามยังแหวกกินน้ำเราอยู่นี่ <laughs> พี่น้องจักจำได้เนาะ
กันบ่แว่แล้วบ่ฮอดเฮือน
แม่นจะมาแหวกบ่ฮอดเฮือนเนาะขนาดน้ำหลักสามก็ขายคือกันยังมาแหวกกินอยู่นี่
แบบเคยกินน้ำเรา
<laughs> คอยคือกันนี่ก็สิชื่อคือกันนี่น้ำเหล้านี่แก้วหนึ่งกินอยู่หลักสามก็บ่บ่ซ้ำซีมือเรา
เคยกินน้ำเราเลยค่ะ
นี่
ลูกค้าค้าประจำแล้วท่านหัวจักนะแต่ละมือมาวันไหน
บ่
ไม่อยากทาก็เห็ด
อืมถ้า เนาะ
จนจืดลูกค้ากินบ่อย
<laughs>
ขายดีเครื่องจะแตก
เออขายดีขังกินแตกเครื่องปั่นน่ะบ่แตก
เครื่องปั่น
โอ้ปั่นหลายปานนั้นเนาะ
มันยังเอี้ยอุ้ยลงยังอะนะ
ตักบ่บอกเขาเนาะบอกเขานะเจ้าก็ชื่อเครื่องปั่นมาให้เด้อ
เขาซื้อแล้วได้เครื่องปั่น
บ่
คือก็ยังบ่ฮอดเนาะ
เออเขาซื้อก็ยังส่งบ่ฮอดเครื่องปั่นพี่น้องปั่นตัวนี้ไปทาเขาว่ะ <laughs>
ปั่นท่าประเทศแล้วมัน
ใช่
มีบ่เฮือนเจ้ามีบ่เราสั่งขนมอะไรเรา
โอ้เราแซงบันไดแซงรถกระบะพี่น้องมันจะเป็นโรงหมอนี่พี่น้องโชคชัยนี่ทางไปหลักสามตลาดดง
กันมันก็แซ่บ
ลงแถวสวรรค์พุ่นแหละพี่น้องแถวแก้งกอกเส้นนี้เส้นนี้สิไปซิโนทางนี้ลงหัวยางขายน้ำมันน้ำรถไทยกับรถจักรพี่น้องนิดหนึ่งเศร้าสองพันใส่ไข่มุกนำเนาะนี่สิเป็นเฮือนเสาเกตนี่เป็นเฮือนเสาแตงพี่น้องเป็นเฮือนเพิ่นขายเครื่อง อันนี้เท่าไรสิบพันนั่นล่ะเคย สิบพันพี่น้อง แล้วแต่เขาสิสั่งเนาะ แก้วสิบพันก็ สามพันพี่น้องแก้วหนึ่งสิบพัน อันนี้บ่ได้ปั่นอันนี้
เลือกเจ้าเลือกก่อนเนี่ยกันเนาะเต็งกันหัวจะสิดีแล้วบ่
สามสิบปลาย สามสิบสี่พัน
เลย อันนั้นมาแต่รักษามันได้พี่น้องมากินน้ำน้ำลาวข้าวประจำลาว มื้อหนึ่งได้อยู่ลาวอะ มื้อหนึ่งห้าหกแสนได้อยู่ อืมเพิ่นเพิ่นขี่รถไถมาพี่น้อง ไถเพิ่น ไปซื้อน้ำมาแต่ รักษาพุ่นเลยพี่น้อง เพิ่นใส่ ถังเขียวใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้ สองถัง นั่นเด้ ให้ค่อยแก้วหนึ่งเด้อละเคย น้ำ แต่เลี้ยงเด้อ แม่น เอามันสิบพันเด้อแก้วถุงใหญ่กินบ่เบิด <laughs> มาเด้เพิ่นไทยพี่น้อง แล้วเข้าหัวย่างพุ่นแหละเพิ่นก็ได้ เป็นยังไม่ใหญ่ล่างนะ บ่ ฮะ ล่างเราเราล่างพี่น้องอืมสะอาดเราล่าง มันเมือกนะพี่น้องมันเต็งกัน แม้ในเฮาสองหน่วยก็พอดอก รถไทยไปเออ เดี๋ยวเขาแหวหัวยางเลยพี่น้อง รถเขาไปเฮ็ดงานอยู่ซีโนพี่น้องงานกล้องงานไปจังลาเด้ เขามาส่ง คนหัวยางไปเฮ็ดอยู่ซีโนงานกล้อง อันนั้นสิเป็นเรือนพ่อบ้านเพื่อยพี่น้อง อันนี้ของนี่ของ เอ็น ที อันนี้เราเฮ็ดนั่นแหละ เอาละพี่น้องที่จบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มักก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามไปละพี่น้อง